สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวนา ก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีชาวนานะคะ โดยธนาคารธกสเปิดเผยว่า คณะกรรมการธกสนะคะ ได้มีมติเห็นชอบให้ขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ ตามมติครม.เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และก็ส่งผล ส่ง ส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตค่ะ ลดค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกข้าว ส่งเสริมให้การผลิตข้าวมีความคุ้มค่าและก็เพิ่มผลกำไรนะคะ โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกเจ็ดทับหกแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ประมาณ สี่แสน สี่ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ วงเงินประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านกว่าบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายหลังที่ จากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะคะ ธกส.จะตรวจสอบข้อมูลและก็โอนเงินให้กับเกษตรกรในลำดับถัดไปค่ะ สำหรับช่องทางดูสถานะทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็สามารถดูออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านระบบ e-form e-form นะคะ หรือว่า e-farmer นั่นเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งในแอป Farmbook นั่นเองนะคะ ก็เข้าไปก็สามารถกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้ตลอดเวลานะคะ ช่องทางการตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ ว่าได้ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วหรือไม่ก็คือในแอปพลิเคชันของธนาคารธกสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ระบบสถานะเยียวยาหรือว่าแอป ของธนาคารนะคะ สำหรับระยะเวลาการดำเนินการ เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ ระยะโครงการตั้งแต่วันที่ สาม นะคะ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คือสิ้นสุด การจ่ายเงินก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ใช้ระยะเวลานานพอสมควรค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการโอนให้วันไหนกันแน่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีจะรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ